เออ ให้ข่อยเอาไปเฮ็ดให้
บอกไผ
บอกข่อย
บอกเจ้าของ
ให้มันขาวนี่
เอาทำไปเลยนะคะ
ใครสนใจสั่ง ป้าบอก มีได้ค่ะ
ทำไปเลยฮะ เดี๋ยวจะไปขุดให้ ยากหยังล่ะ จอบอยู่ไสล่ะบัดนี้
มีอันหนึ่งจ้ะ หาแต่ยาก
ฮะ ยากหาแต่จอบเอา <laughs> ทำจอบเขาหายอีก
นี่เด็กจอบ
เวรกรรม เอามา
ของเขาอีก
หาเจอแล้วบ่ <laughs> เอาจอบใหญ่พี่เอาไปไว้ไหนวะ
ว้าย นั่น
นี่ <laughs> ผีบ้ากับผีบอมาด้วยกัน นี่หน่อเล็ก หน่อเล็ก โอ้ย จะไปขุดเถอะ มาไม่ทันน้องต้อยซะแล้ว ว่ามันขุดได้อยู่บ่ นี่ เออ โอเค อ่ะ โอ้ย ได้ส่ำนี้ละอ่ะ สวย โคนมันไม่ได้ จอบมันไม่มีไอ้นี่ ไว้หักเอาซะแล้วแหละ
ถือไปถือมาจอบ
ไปเลยนี่เลย